เก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรหรือครับ ผมถาม หลังจากไม่ได้ยินเสียงเขาพูดต่อ ที่ฉันหยุด เพราะกำลังคิดว่าเรื่องนี้อาจจะต้องให้พาสุธาเป็นคนบอก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับกฎกติกาการเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ และเพื่อเป็นการให้เกียรติกับหล่อนด้วย ท่านโพเชพูด ได้สิ เสียงพาสุธาผุดขึ้นในความคิดผมทันที ถ้าอย่างนั้น ฉันส่งต่อให้เธอเลยนะ ท่านโพเชพูด อย่างที่ท่านโพเชได้อธิบายไปแล้ว เกี่ยวกับกระบวนการทางพลังงานของวัตถุธาตุที่เธอเห็นเรียงรายอยู่โดยรอบดวงจิตของฉันนี้ ลักษณะทางกายภาพของมันจะมีความควบแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดอีกอย่างคือ ขนาดของกายาของฉันจะเล็กลงไปเรื่อยๆ หากเราวัดตั้งแต่ครั้งแรกที่มันกำเนิดขึ้นมา มันจะใหญ่กว่านี้ประมาณเกือบครึ่งเท่าตัว หรือเส้นผ่านศูนย์กลางทรงกลมจะประมาณ สิบแปด กิโลเมตร แต่ปัจจุบันเหลือแค่ สิบสอง กิโลเมตร พาสุธาอธิบาย ถ้าอย่างนั้นแท่งคริสตัลพวกนี้มันก็จะหดลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันจะเล็กจนไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมครับ ผมถาม ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอก เพราะอัตราการควบแน่นของมันจะลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการควบแน่นนั้นอาจจะหยุดหรือน้อยจนแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เพราะมันมีความหนาแน่นจนถึงที่สุดแล้ว ซึ่งมาถึงเวลานั้นรูปร่างของมันจะคงที่ พลังแห่งการดึงดูดก็จะคงที่ เราอาจเรียกสภาวะแห่งความคงที่นี้ว่าการควบแน่นอย่างยิ่งยวดก็ได้ ลักษณะของปฏิกิริยาที่ว่านี้คล้ายกับที่เธอเอาเนยแข็งไปตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลานาน มันจะค่อยๆหดตัวเล็กลงไปเรื่อยๆ เมื่อหดตัวได้ที่และมีความควบแน่นไปถึงที่สุดแล้ว มันก็จะหยุด แต่เธออย่าเพิ่งไปสนใจตรงจุดนี้เลย เพราะสภาวะที่เธอพูดถึงอยู่นี้ มันจะต้องใช้เวลาอีกนาน และที่มันดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ ยังใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งในร้อยส่วนเลย ซึ่งแค่เวลาที่ผ่านมานี้ เรายังไม่สามารถเขียนจำนวนนับของมันได้เลย เธอเริ่มขยายความ สิ่งที่เธอต้องให้ความสนใจคือในบรรดาแท่งวัตถุธาตุที่ใสบริสุทธิ์เหล่านี้ ทุกๆแท่งล้วนมีเจ้าของ และมีเรื่องราวของคนคนนั้นอัดแน่นอยู่ เรื่องราวที่ถูกเก็บไว้นั้น เป็นเรื่องราวนับตั้งแต่วันแรกที่เขามาเกิดบนโลกใบนี้เลย พาสุธาพูด แสดงว่าหนึ่งในนี้มีแท่งของผมรวมอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ผมถามแทรกขึ้น ขณะที่เธอกำลังอธิบาย มีแน่นอน เธอตอบ มันอยู่ตรงไหนครับ ผมอยากเห็นจัง ผมถามด้วยความตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ขอให้ฉันอธิบายหลักการให้จบก่อน แล้วฉันจะบอก เธอพูด ได้ครับ ขอโทษที ผมใจร้อนไปหน่อย ผมพูด คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้ ซึ่งที่จริงก็ยังไม่เคยมีใครเลยนอกจากเธอ ถ้าปรารถนาจะรู้เรื่องราวของใคร ก็สามารถไปสัมผัสที่แท่งผลึกแก้วใสบริสุทธิ์ของคนคนนั้นได้ เธออธิบายต่อ ถ้าอย่างนั้นผมก็สามารถรู้อดีตของทุกคนบนโลกได้นะสิครับ ผมถาม ใช่ แต่ฉันไม่อนุญาตฉันจะอนุญาตให้เธอรู้ได้เฉพาะเรื่องราวของตัวเธอเองเท่านั้น เพราะการล่วงรู้เรื่องราวผู้อื่นแบบเข้าไปเห็นทุกแง่ทุกมุมของเขานั้นถือว่าเป็นการเสียมารยาท ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง เนื่องจากทุกคนล้วนมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการเก็บไว้เป็นส่วนตัว หรือพูดแบบทั่วไป คือทุกคนล้วนเคยทำเรื่องที่ไม่ดีงาม ไม่เหมาะสมมาทั้งสิ้น เพราะทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นบุคคลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆให้กับโลก หรือเป็นบุคคลที่คนทั้งโลกให้ความศรัทธา พวกเขาทุกคนล้วนเคยมีประสบการณ์ด้านที่ไม่ดี ด้านที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ หากเธอเข้าไปเห็นบางสิ่งบางอย่างของเขา อาจทำให้เธอหมดความเลื่อมใสเขาได้ หล่อนอธิบาย อืม ก็จริงนะ ผมพูด แต่ถ้าเธอต้องการจะรู้อะไร ฉันในฐานะที่เป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่ที่รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตัวฉัน เธอสามารถรู้ผ่านฉันได้ ฉันจะพาเธอไปเห็นเรื่องราวต่างๆได้ ซึ่งการมองเห็นผ่านฉันจะมีข้อได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากเรื่องราวเดียวกัน แต่ฉันสามารถมองเห็นหลายมุมพร้อมกัน เพียงแค่เธอแจ้งความประสงค์ที่จะรู้เป็นเรื่องๆไป เธอต้องการจะย้อนไปดูเหตุการณ์อะไรบ้างล่ะ ฉันจะพาเธอไปดู เธอเสนอ อืม ผมคิดว่าจะลองหาเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่น่าตื่นเต้นมาทดสอบสิ่งที่พาสุธาเสนอ เอาเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เครื่องบินพุ่งชนตึกแฝดที่มหานครนิวยอร์กก็แล้วกัน ผมอยากเห็นตอนที่เครื่องบินกำลังพุ่งชนแอบอัดซีนเลยได้ไหมครับ ผมรีบเสนอเท่าที่จะนึกออกว่าอยากเห็นเหตุการณ์อะไร เพื่อทดสอบว่าสิ่งที่จะได้เห็นนั้นมีลักษณะอย่างไร ได้สิ เธอตอบ หลังจากที่เธอพูดจบก็ปรากฏลำแสงสีขาวเส้นเล็กๆพุ่งออกมาจากแสงดวงใหญ่ที่อยู่กลางโถง มันพุ่งตรงมายังศีรษะของผม ทันใดนั้นผมก็เห็นภาพปรากฏขึ้น เหมือนกับกำลังพาผมเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ สิ่งที่ผมเห็นคือกลุ่มพนักงานซ่อมบำรุงกลุ่มหนึ่งมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายกำลังเข้าไปทำงานในตึกขนาดใหญ่ โดยแบ่งออกเป็นสองทีม แยกออกไปสองตึก แล้วเริ่มทำงานกันตอนกลางคืน นั่นคือติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างเข้ากับช่องลิฟต์ในทุกๆสองชั้นของตึก โดยเริ่มจากชั้นบนสุดก่อน นี่ไม่ใช่ภาพเครื่องบินชนตึกนี้ครับ ผมท้วงอาสุธา อ๋อ ฉันให้เธอเห็นภาพล่วงหน้าสองสัปดาห์ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างหากล่ะ หล่อนตอบ ทำไมต้องให้ผมเห็นภาพคนพวกนี้ด้วย แล้วเขากำลังทำอะไรกันครับ ผมถาม เธอคิดว่าเขากำลังทำอะไร เธอถาม อืม เท่าที่ประมวลผลจากการดูสารคดี และจากในหนัง ดูเหมือนพวกเขากำลังวางระเบิด มีการเชื่อมสายไฟในแต่ละชั้นเอาไว้แบบหยาบๆ ดูไม่เหมือนการติดตั้งอุปกรณ์แบบถาวร ที่น่าจะต้องเรียบร้อยกว่านี้ ผมตอบเท่าที่ตาเห็น ถูกต้องเลย เธอตอบ พวกเขาวางระเบิดเพื่ออะไรครับ หรือว่าการก่อวินาศกรรมเครื่องบินชนตึกนี้ มีการวางแผนร่วมกันกับทีมวางระเบิด ผมตั้งข้อสงสัย เก่งมาก มีการวางแผนร่วมกัน เธอตอบ แล้วทำไมเขาถึงไม่วางระเบิดอย่างเดียวไปเลย ไม่เห็นจะต้องเอาเครื่องบินมาชนให้ยุ่งยาก ผมถาม เธอลองคิดดูสิ ว่าทำไม เธอถามต่อ ดูมันแปลกๆนะครับ ทำไมพวกเขาก่อวินาศกรรมด้วยการจี้เครื่องบินมาชนตึก และยังต้องมาวางระเบิดอีก ซึ่งไม่ใช่จะแอบเอาเข้าไปวางกันได้ง่ายๆ ระเบิดตั้งเยอะแยะขนาดนั้น ยกเว้นจะเป็นแผนที่ต้องการก่อวินาศกรรมตัวเอง ผมวิเคราะห์ ใช่แล้ว เธอวิเคราะห์ได้เก่งมาก ฉันขอชมเชย เธอตอบ จริงเหรอครับ ผมแค่วิเคราะห์จากความน่าจะเป็นเท่านั้นนะ แต่ไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงต้องการวางระเบิดตึกตัวเอง และมันเกี่ยวข้องอะไรกับการก่อวินาศกรรม ผมเริ่มงงแล้วครับ ผมถาม บางครั้งสิ่งที่เขาต้องการให้เธอเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงซึ่งการสร้างภาพของเหตุการณ์ที่มีการถูกกระทำย่ำยีถูกลุกรานอย่างโหดร้ายไร้มนุษยธรรมเพื่อปลุกเร้าให้เกิดความเกลียดชังให้เกิดความชอบธรรมหากจะต้องดำเนินการตอบโต้เรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนจนยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจแต่สำหรับฉันฉันเห็นมันจากทุกด้านฉันจึงเข้าใจได้ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรพอจะเปิดเผยได้ไหมครับผมถามฉันสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันเรื่องนี้มีมือที่สามคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังฉันจะพาเธอไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นสักห้าเดือนก็แล้วกันเพื่อเธอจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเธอเสนอ จากนั้นก็ปรากฏภาพของห้องประชุมห้องหนึ่งน่าจะอยู่บนตึกที่มีความสูงพอสมควรเพราะฉากหลังของห้องประชุมเห็นเป็นตึกสูงอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน ในห้องนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมเกือบยี่สิบคนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงด้วยอีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นนักธุรกิจใหญ่และมีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ดูเหมือนทุกคนในห้องจะให้เกียรติเขาเป็นพิเศษเหตุการณ์นี้คืออะไรครับไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังพูดถึงเลยผมถามหลังจากพิจารณาภาพที่เห็นอยู่พักหนึ่ง ชายสูงอายุที่ดูภูมิฐานที่สุดนั้นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดเขาได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดเพราะแม้แต่ประธานาธิบดีก็ยังต้องให้ความเคารพเขาเพราะเขาเป็นผู้ที่ควบคุมระบบการเงินทั้งหมดของโลกหรือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตเงินตราของทุกประเทศเกือบทั้งโลก และเขาเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้ครับผมถามเกี่ยวโดยตรงเลยแหละประการที่หนึ่งเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายองค์กรการเงินการธนาคารและการค้าของโลกทั้งหมดและหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมประชุมอีกคนในวันนั้นคือผู้อำนวยการการค้าโลกวาระการประชุมวันนั้นถือว่าเป็นความลับสุดยอดนั่นคือแผนการที่จะปลดระวางอาคาร World Trade Center เนื่องจากค้นพบข้อบกพร่องบางประการด้านเทคโนโลยีการก่อสร้างตึกสูงขนาดหนึ่งร้อยสิบชั้นซึ่งเวลานั้นยังพัฒนาไม่ถึงจึงมีแนวคิดที่จะสร้างใหม่ให้ปลอดภัยกว่าเดิมที่จริงแผนการปลดระวางตึก World Trade Center นั้นยังเป็นแผนในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าหรือในราว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงจะเริ่มดำเนินการแต่ด้วยความจำเป็นที่ประจวบเหมาะเพราะเวลานั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจโลกซบเซาทั้งนี้วิธีกระตุ้นที่ดีที่สุดขององค์กรที่ผลิตเงินคือการปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปทำสงครามซึ่งประเด็นหลังนี้เป็นความต้องการของรัฐบาลสหรัฐอยู่แล้วที่พยายามหาข้ออ้างในการไปยึดครองแหล่งทรัพยากรน้ำมันสำคัญสำคัญของโลกซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศอัฟกานิสถานแต่จากการคำนวณค่าใช้จ่ายในการระเบิดตึกแฝดหนึ่งร้อยสิบชั้นทั้งสองตึกนี้จะต้องใช้งบประมาณมหาศาลทั้งเรื่องค่าดำเนินการค่าผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมและด้านอื่นๆอีกมากมายแผนการระเบิดตึกจึงถูกนำขึ้นมาเป็นวาระในการประชุมแต่แทนที่จะเป็นการสั่งระเบิดแบบเปิดเผยกลายเป็นการระเบิดแบบลับโดยสร้างสถานการณ์เพื่อโยนความผิดและเป็นข้ออ้างในการทำสงครามไปในตัวเธออธิบายสรุป โอ้โหนี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเท่ากับเขายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะครับผมแสดงความเห็น ใช่สิสิ่งที่เขาทำนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อองค์กรที่ผลิตเงินตราเพราะอาคาร World Trade Center ก็อยู่ในการดูแลของเขาเขาจึงไม่ได้สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งกับชีวิตและทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น นี่จึงเป็นที่มาของทฤษฎีสมคบคิดที่ใครหลายคนตั้งข้อสงสัย แต่เธออย่าได้เผลอไปเกลียดชังพวกเขาเข้าล่ะ เพราะเธอขืนเธอเกลียดชัง ไม่ว่าใครแม้เสี้ยววินาที เธอจะสูญเสียอิสรภาพทางจิตไปทันที ระวังให้ดีนะ ที่ฉันให้เธอเห็นภาพเหล่านี้ เพียงเพื่อให้เธอรู้และทำความเข้าใจ แต่ไม่ได้ให้เธอตัดสินว่าใครผิดใครถูก ใครดีใครชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกลไกของจิตที่อยู่บนความไม่รู้ เพราะเขาไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาล้วนเป็นแค่สมมุติ แต่พวกเขากลับคิดว่ามันคือเรื่องจริง เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อรักษามันไว้ และความพยายามที่จะรักษามันไว้นี่แหละ คือบ่อกเกิดของความเสื่อมโทรมในร่างกายของฉัน ในฐานะที่เธอกำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นรูปธรรมชั้นสูง ขอให้เธอมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ และมองด้วยความรักที่มีต่อพวกเขาให้ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เธอต้องทำในอนาคต ว่าจะให้พวกเขาเปลี่ยนใจได้อย่างไร ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่เตือนสติ นี่ผมยังไม่ทันได้เห็นภาพการระเบิดในมุมมองแบบเป็น unseen เลยนะครับ ผมแอบทวง นี่ยังไม่เรียกว่า unseen อีกเหรอ เธอตอบ จริงด้วยสิ แต่ผมหมายถึงภาพแบบที่เป็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ฉันไม่คิดว่าภาพพวกนั้นจะเป็นภาพ unseen นะ ฉันจะให้เธอเห็นอีกภาพหนึ่งก็แล้วกัน ฉันว่าภาพนี้ unseen จริงๆ เธอเสนอ ได้ครับ ได้ครับ ผมตอบรับอย่างตื่นเต้น ทันใดนั้นก็ปรากฏภาพสถานที่กลางแจ้งแห่งหนึ่ง บรรยากาศที่สัมผัสได้คือ เป็นที่ที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้ง แต่มองไม่เห็นภาพของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เพราะเป็นเวลากลางคืน สถานที่แห่งนั้นมีผู้คนจำนวนมากมายมาชุมนุมกัน ประเมินจากที่เห็นน่าจะเป็นพันคน ทุกคนอยู่ในชุดนักรบแบบเต็มยศ ตรงกลางสถานที่แห่งนั้น ดูเหมือนกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้น มีคนประมาณสิบกว่าคน ยืนถือคบเพลิงล้อมรอบเป็นวงกลม โดยมีคนหนึ่ง แต่งตัวด้วยชุดคลุมยาว มีผ้าโพกหัว ดูคล้ายจะเป็นผู้นำทางศาสนา ยืนอยู่ตรงกลาง นี่เป็นภาพเหตุการณ์อะไรเหรอครับ ผมถาม กลุ่มคนที่ถือคบเพลิง ยืนล้อมวงอยู่ตรงกลางในภาพนี้กำลังเข้าพิธีสละชีพ เพื่องานของพระเจ้า มีกันทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยได้รับเกียรติจากผู้นำสูงสุดในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของตัวเขาเอง และของครอบครัว ซึ่งอีกไม่นาน เขาจะต้องไปทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ โดยการจี้เครื่องบิน เพื่อไปโจมตีสัญลักษณ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า หรือการพลีชีพ เพื่อทำลายอาคารที่ทำการใหญ่ของระบบการค้าโลกเสรี ที่เอารัดเอาเปรียบพวกเขาต่างรู้สึกยินดีและกระตือรือร้นที่จะทำงานนี้ เพราะเขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร ฉันคิดว่าพวกเขาคือคนของพระเจ้า พวกเขามีจิตใจที่บริสุทธิ์และมีความรักต่อพระเจ้า แต่เนื่องจากพวกเขาถูกกลุ่มคนที่เราเพิ่งจะพูดถึงไปเมื่อสักครู่ หลอกใช้เป็นเครื่องมือด้วยกลอุบายที่ซับซ้อนและแยบยลกว่า หล่อนเริ่มอธิบาย เดี๋ยวนะครับ ที่ท่านอธิบายมานี้ผมไม่เข้าใจสักนิดเลย ท่านช่วยบอกตรงๆเลยได้ไหมครับ ผมท้วงเอาเป็นว่ากลุ่มคนที่ฉันเอาภาพมาให้เธอเห็นนี้ เป็นกลุ่มคนที่มีเป้าประสงค์ไม่เหมือนกับคนกลุ่มแรก ที่มองแต่เรื่องการได้ผลประโยชน์ให้มากที่สุด และเสียผลประโยชน์ให้น้อยที่สุด คนกลุ่มนี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เพียงแต่วิธีดำเนินการของพวกเขาอาจจะอยู่ในเงื่อนไขที่พอจะทำได้ ณ เวลานั้นเขาจึงทำไปแบบนั้น เธออธิบายต่อ เออ ท่านครับ ผมไม่เข้าใจมากกว่าเดิมอีก เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพระเจ้ายังไงครับ ผมท้วง เธอยังจำเรื่องของเดอกูราได้ไหม ว่าเขาเป็นใครและทำอะไรกับโลกไว้บ้าง เธอถามทบทวน จำได้ครับ มันเกี่ยวกับเดอกูราด้วยเหรอครับ ผมพูดทำนองแปลกใจ เกี่ยวอย่างมากซะด้วย เพราะคนที่กุมอำนาจการเงินการธนาคารของโลก เป็นคนควบคุมการผลิตเงิน ซึ่งหลักประกันในการผลิตก็มาจากพวกเขาเท่านั้น หรือพูดง่ายๆคือ เขาสามารถผลิตเงินจากอากาศได้อย่างอิสระ คนนี้เป็นทายาทของเดอกูรา เธออธิบายเสริม ฉันขอให้เธอจินตนาการภาพแบบนี้นะ คนบนโลกของเธอตอนนี้ถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่เปรียบเสมือนเป็นผู้คุมกฎเกณฑ์ทุกอย่างบนโลก เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต ว่าจะให้คนทั้งโลกเป็นอยู่อย่างไร เปรียบเสมือนเป็นนายใหญ่ คนกลุ่มนี้มีจำนวนเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดของคนกลุ่มนี้ล้วนสืบเชื้อสายมาจากเดอกูรา กลุ่มที่สองคือผู้รับใช้ หรือผู้ที่เป็นเครื่องมือให้กับคนกลุ่มที่หนึ่งที่ฉันพูดว่ารับใช้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรับใช้ในบ้านนะ เพราะบางคนก็เป็นทายาทในตระกูลเดอกูรา ที่จริงภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะของคนกลุ่มนี้คือบุคคลระดับสูง เป็นชนชั้นหัวกะทิ เช่น ผู้นำประเทศ เจ้าของธุรกิจที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ เจ้าของเครือข่ายการเงินและการธนาคาร เจ้าของสถาบันกองทุน เจ้าของตลาดตราสารหนี้ หรือสรุปว่าคนกลุ่มนี้จัดอยู่ในอันดับต้นๆของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกซึ่งอันดับความร่ำรวยนี้จะไม่มีรายชื่อของคนกลุ่มแรกปรากฏอยู่เลย เพราะเขาเปรียบเสมือนเป็นบุคคลลึกลับ จำนวนคนกลุ่มนี้ก็มีน้อยมากเช่นกัน มีเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากนำทรัพย์สินของคนกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองมารวมกัน จะมีมูลค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลก โห ทำไมมันมากมายขนาดนั้นล่ะครับ ผมทำท่าตกใจ ไม่เห็นต้องแปลกใจเลย ระบบถูกออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คนที่มีโอกาสก็ยิ่งมีโอกาส คนที่ไม่มีโอกาสก็ยิ่งด้อยโอกาส ดัชนีของความเหลื่อมล้ำมันจึงชัดเจนอย่างที่เห็น แล้วคนกลุ่มที่สามคือใครครับ ผมถามต่อ คนกลุ่มที่สามนี้เปรียบเสมือนเป็นเบี้ยที่อยู่ในกระดานหมากรุก เปรียบเสมือนเป็นผู้ใช้งานหรือ user ที่ใครออกแบบอะไรมาให้ใช้เขาก็ใช้ ใครกำหนดอะไรมา เขาก็พร้อมที่จะอยู่ในข้อกำหนดนั้น ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นประชากรส่วนใหญ่ของกระดานนี้เลย หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โห นี่เท่ากับประชากรเกือบทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ ผมแสดงความเห็น ถูกต้อง แล้วพวกเขาเป็นใครกันบ้างล่ะครับ ผมถาม พูดง่ายๆคือทุกคนที่อยู่นอกเหนือจากที่ฉันพูดมา ล้วนเป็นคนกลุ่มที่สามทั้งสิ้น นับตั้งแต่เจ้าของกิจการทุกประเภท เป็นคนทำงานตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง จนไปถึงพนักงานทั่วไป บุคคลในทุกๆสาขาอาชีพ ทั้งของภาครัฐ และเอกชน เกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง รวมไปถึงคนจรจัดยาจก คนขอทาน ผู้อพยพ ผู้ลี้ภัย ไร้สัญชาติ สรุปคือทุกคนที่ใช้เงิน และผู้ที่ได้รับผลจากการใช้เงิน ทั้งที่สุขสบาย พอกินพอใช้ไป จนถึงลำบากยากแค้น ถือว่าใช่หมด กลุ่มนี้คือคนธรรมดาที่ยอมรับการทำงานหนักเพื่อหาเงิน ยอมรับที่จะมีสุขบ้างทุกข์บ้างปนๆกันไป อย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมแสดงความเห็น คำว่าคนธรรมดาในที่นี้ ถ้าหมายรวมถึงคนที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน ไปจนถึงคนจรจัด ก็ถือว่าใช่ ในสายตาของเธอ เธออาจจะมองว่าก็สังคมมันเป็นอย่างนั้น พวกเขาก็ต้องยอมรับมัน แต่ถ้าเธอวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่แท้จริง เธออาจจะไม่คิดอย่างนั้นก็ได้นะ เธอเปิดประเด็น อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงหรอครับ ผมถามทันที ถ้าทรัพย์สินที่มีอยู่บนโลกนี้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีคนเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ครอบครองมันไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนอีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีทรัพย์สินเหลือสำหรับพวกเขาเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอกึ่งอธิบายกึ่งตั้งคำถาม อืม ผมประวิงเวลาไม่กล้าตอบ เพราะกำลังคิดหลายๆด้าน ผมยังคิดอะไรไม่ออกครับ แต่ที่แน่ๆ ทรัพย์สิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่พอสำหรับคน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอน ผมตอบแบบปลอดภัยไว้ก่อน ถูกต้อง ถ้ามันไม่พอแล้วจะทำอย่างไร มาตราส่วนของตัวเลขง่ายๆแบบนี้ ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า ผู้คนในสังคมจะต้องต่อสู้ดิ้นรนแข่งแย่งแข่งขัน ช่วงชิง เพื่อให้ตัวเองรอด ดังนั้นจึงเกิดเป็นสังคมแห่งการเอารัดเอาเปรียบ สังคมแห่งการชิงความได้เปรียบเสียเปรียบ สังคมแห่งการเหยียบหัวผู้อื่น เพื่อตะเกียกตะกายให้ตัวเองพ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากใครค้นพบว่า ตัวเองไม่มีความสามารถในการแข่งขัน ไม่มีหนทางที่จะเอาชนะ เขาก็เลือกใช้วิธีลัดที่อยู่นอกกติกา เช่น การทำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ รวมไปถึงการคดโกง ปล้น ฆ่า เพื่อให้ได้มาซึ่งความอยู่รอด และใครที่อ่อนแอ ไม่กล้าทำอะไรนอกกติกา ก็ต้องยอมจำนนต่อความอัปยศเหล่านั้น ต้องทนอยู่ในสภาพที่ขาดแคลน ที่บางครั้ง ไม่มีแม้กระทั่งอาหารจะประทังชีวิต และต้องอดตายไปในที่สุด ฉันในฐานะผู้ให้กำเนิด และหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตในโลก ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีผู้คนอดอาหารตายเกิดขึ้นบนโลกนี้ ทั้งๆที่เรื่องอาหารเป็นแค่ปัจจัยพื้นฐานง่ายๆที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือ และเพียงพอสำหรับทุกคน ภาพของสังคมที่มีแต่ความโกลาหลวุ่นวาย มีแต่ความเสื่อมโทรม มีแต่ความเลวทรามต่ำช้า จึงปรากฏขึ้น จนทำให้เธอรู้สึกชินชากับมัน อืม ผมกำลังคิดตาม โดยยังไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เรื่องราวของความโกลาหลทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นในตัวฉันนี้ เกิดมาจากคนกลุ่มแรก ซึ่งเป็นคนกลุ่มที่กุมอำนาจทางการเงิน พวกเขาคือบุคคลลึกลับ เป็นเหมือนมือที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ที่คอยชักใยโลกอยู่เบื้องหลัง เขาเปรียบเสมือนเป็นผู้เดินเบี้ยในกระดานหมากรุก โดยทุกคนจะต้องเดินตามที่เขาต้องการให้เดินอย่างว่าง่าย ขณะที่ฉันกำลังพูดกับเธอนี้ ฉันปรารถนาที่จะพบกับคนกลุ่มที่สี่ นั่นคือกลุ่มคนที่ร่วงรู้เรื่องราวแห่งความอัปยศนี้ และลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้ออกจากกระดานหมากรุกที่มีผู้กำหนดนี้เสียที และเธอคือความหวังเดียวของฉัน เธอคือผู้ที่เลือก ว่าจะมาทำเรื่องนี้ โอ้ ผมรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาทันทีเลยครับ ท่านคิดว่าคนอย่างผมจะมีอะไรไปต่อกรกับใครได้ ผมพูดออกมาจากใจ สิ่งที่เธอเป็น นี่แหละคือความหวัง คนที่ฉันต้องการคือคนธรรมดาที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ เพราะจำนวนของพวกเธอมีมาก แต่ไม่รวมพลังกัน พลังของพวกเธอมันมากพอที่จะยึดอำนาจ ซึ่งตอนนี้เธอ และเพื่อนๆของเธอกำลังเล่นอยู่ในกระดานแห่งนั้นด้วยเช่นกัน สิ่งที่เธอต้องทำคือสร้างกระดานเล่นอันใหม่ขึ้นมา และทยอยชวนทุกคนออกจากกระดานเก่านั้นให้หมด สร้างกระดานเล่นอันใหม่ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม ตอนนี้เธอยังไม่ต้องรู้หรอก เธอแค่ตามหาพวกเพื่อนของเธอที่จะมาร่วมกันสร้างกระดานเล่นอันใหม่นี้ให้เจอก่อนก็พอ หลังจากนั้นเธอจะรู้เองว่ากระดานเล่นที่ว่านั้นคืออะไร เธอเสนอแนะ เพื่อนของผมเป็นใครครับ ผมถาม นี่คือวัตถุประสงค์หลักที่ท่านโพเชพาเธอมาที่นี่ เธอจะได้รู้เรื่องราวของเธอ และจะได้รู้อะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเธอ โดยเฉพาะเพื่อนที่เธอกำลังตามหา ถ้าเธอพร้อมจะรู้ ฉันก็พร้อมที่จะให้เธอได้รู้ เธออธิบายแบบสร้างความตื่นเต้นกับผมเล็กน้อย พร้อมพร้อมครับครับ ผมพร้อมมากๆด้วยครับ ผมรีบตอบรับ